ครับอยู่ช่องน้องน้ำเพชรแม่สองล่านะครับนี่ครับ นี่ นะครับเราจะเข้าไปหาแม่ส่อง นี่ครับนี่คนขับรถครับนี่ นะ <laughs> นี่นะครับควันหนองนะครับ ครับ นี่ครับ พามาชมม้า นี่ครับนี่ ม้าควันหน่องนะครับ นี่พี่อะไรพี่
ไอตัวดำชื่อมารวย
มารวยครับ
สำลี
ไม่สำลี อันนี้ ลงช้างโอบอุ้มไอราคชาชาติ นี่นะครับแม่ส่อง อยู่กับสีดอ ช้างตกมัน นี่ วันนี้แม่ส่องเข้าทำงานสาย ควันนอง อ้าวอะไร เนี่ยโอ้โหกลมดิก นี่
โปฮิปโป
ฮิปโป
ไม่เลี้ยงน้องเจ้าขุน
ไม่เลี้ยง
ไม่เลี้ยงน้องเจ้าขุนขุนเหมือนกัน
<laughs>
เดี๋ยวเราไปเจ้าขุนนี่ล่ามอยู่ข้าง
ไหน
อยู่ไอ้ฝั่งเลยฝั่งนี้หน่อย
ตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ตอนของไม่ส่อง
อ๋อ
แล้วก็อยู่ข้าง
อ่ะตรงนี้ อ๋อน้ำก่อนน้ำเพชรตรงนี้ผูกนี้
ใช่แล้วถูกนี่ตรงนี้ช่างมาทำงานอยู่ไง ยัง
ท้องไหมนี่ท้องอะไรอ่ะ
มีเปอร์เซ็นต์อยู่
มีเปอร์เซ็นต์
ใช่
ครั้งเดียว
ใช่
พอเสก
ใช่
มองครับแม่ส่องมอง
เร็วมา
นี่ จะพาแม่ส่องไปอาบน้ำนะครับ
เร็ว
มา นี่ แม่ส่องล่านะครับ มาเร็ว นี่ครับแม่สองล่าไม่มีควานคุมด้วย <laughs> เดินตามเลย แม่เลี้ยงน้องใบบุญกลมๆคือกัน <laughs> แต่ตอนนี้น้องใบบุญก็ยังไม่เข้ามาอีกสักพักนึงเนาะพี่ สักพักน้องใบบุญจะเข้ามาที่วัด นี่ครับควานหน่องอาบน้ำให้แม่ส่อง แย่งกันแล้วครับแย่งกันแล้วครับควานกับช้าง <laughs> ต้นอะไรพี่
ไอ้ต้นโพ
อ๋อ
ไอ้ต้นโพ ต้นไทรต้นไทร ต้นไทรแบบอยู่ข้างใน
อ๋อเมื่อเช้ามาเอาไอ้นี่ให้แล้ว
ฮะ
เช้ามาเอาอะไรของให้แล้ว นี่ ราคาแพงกว่ารถนะครับนี่ <laughs> โอ้โหเล่นดินด้วย แม่สองเล่นดินด้วยนะครับ หลังเพียบเลยนะพี่น้อง
เราจะขึ้นไปถึงบน หลังหัก
บรรยากาศวัดสมานยาม สายๆนะครับผม อยู่ช่องน้ำเพชรแม่สองล่านะครับอยู่กับควันหน่องนะครับวันนี้ โอ้แม่สองเล่นดิน นี่นะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับผม ได้อาบน้ำเสร็จเรามาชมกันอีกทีนะครับ พายจอกา ช้างแดงนะครับมาแล้ว นี่โอ้เสียงดังด้วยนะครับพาย ชื่ออะไรนะพี่น้อง ชื่ออะไรนะ พายเนี่ยวังทอง นี่พายวังทองกับพายจอกานะครับ นี่นะครับ
ครับผม
ทักทายแม่พี่หน่อย นี่ครับโอ้เสียงดัง
บุญบุญ ขอบคุณครับเลยครับผมช่วย ตาด้วย
พายวังทองนะครับอายุเท่าไหร่พี่
อายุ9 ปีครับ
นี่ครับ9 ปี
ชูกับมือเร็วลุง
นี่ครับพายวังทองครับ
น้องวังทองอายุ9 ปีสวัสดีครับช่วย
นี่
ดังๆด้วย เสียงแหบแล้ววันนี้ น้ำค้างเยอะ
เชือกนี้ชื่ออะไรครับผม ชื่ออะไรครับ ไม่ฟังสมหญิงนะครับ
มายืนตรงกลางนะครับถอยรุ่น
นี่นะครับ นี่นะครับมาเที่ยววัดนะครับ
ช่วยฉันละสูง
นู่นนะครับพายจอกา
สูง รุ่น สูง
<laughs> นี่นะครับผมพายจอกาพายสมหญิงแล้วก็พายวังทองนะครับแล้วก็แม่สองล่านะครับ นี่นะครับพายจอกาครับผม จอกาสวัสดีแม่พี่หน่อยเร็ว
ครับผมสวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
3 ปีครับ
13 ปี มาจากพัทยานะพี่
ครับผม
นี่นะครับ มาอยู่ตรงที่พระเสกเคยผูกนะครับ ตรงหน้าโรงพยาบาล นี่มารออาบน้ำนะครับ รอเข้าห้องน้ำอาบน้ำ นี่น้องวังทองกำลังอาบน้ำ นี่แม่สองอาบเสร็จแล้ว นู่นทักทายทักทาย ทักทายแม่สมหญิง นี่นะครับที่ผูกไว้ก็เพื่อจะป้องกันนะครับไม่มีอะไรจะ ไม่มีเจตนาที่ทำลายช้างนะครับนี่ โซ่อะพี่ โซ่อะ โซ่ผูกอะ อ๋อ มาเร็ว
ไปขี่ไหม
นะ
ขี่ไหม
ขี่ได้อะ
ได้
อ่ะ เอา
เอาตะขอ เอา ส่งขา
เดี๋ยว
ขา
ส่งขา
ขา ดีสูง ส่งขาสูง
ส่งขา
สูง สูง สูง
เ
ปีนี้เลย อย่าไปเลย สูง อ้าวน้องโบ๊ทได้ขึ้นไปแล้วครับ
เอาพี่ถ่ายเลย
เอาเลยเลย
นี่นะครับเราอยู่ บนคอแม่สองล่าแล้วนะครับ
เอาขาห้อยเลย
ฮะ
เขาอ้วนเอาขาห้อยลงไปเลย
อ้วนนะ
ได้
นี่นะครับควันหน่องเฮ้ย อ่ะ อันหน่องคุมข้างล่างนะครับเราก็ อยู่บนคอแม่สองล่าโอ้ย คออ้วนคอใหญ่แท้ เฮ้ย โอ้โหพายจอกายังหลัง อันนี้เราอยู่บนคอแม่สองล่า
ท่านที่มีการ1,000 บาทขึ้นไปจะได้รับการการช่วยกรุณาไว้ที่ด้านหน้าการใหญ่ของโรงพยาบาลท่านที่มีการ100 บาทขึ้นไปจะได้รับวัตถุมงคลสามารถบริจาคได้ตามจุดต่างๆ
เฮ้ย
และท่านที่จะร่วมทำบุญในการ
นี่
ประธาน
นี่ครับเชือกกล้วยอาเจียง
แบบรวมไว้ที่ใบโพเงินโพทอง
ไม่หิว
อยู่ตรงกระดาษพระปกใบโพทองอยู่ตรงกระดาษหลวงพ่อโสธรห้าพี่น้องทางวัดนั้นจะได้รวบรวมและนำมาหล่อเป็นองค์พระประธานต่อไปนะครับสำหรับท่านที่ บูชาให้ช่วยปัจจุบันบูชาให้แก่ผู้ที่สักการะบูชาใกล้เคียงนั้นจะมีสมเด็จพ่อเราห้าของหลวงพ่อทององค์พ่อปู่ของชีวกของเรา
อันนี้แม่สมบูรณ์หรือเปล่าใช่ไหมพี่ นี่พังสมบูรณ์ใช่ไหม นี่ครับพังสมบูรณ์เฮ้ย ปะ เราก็พาแม่ส่องมาในวัดสมานแล้วนะครับ จะพาดูช้างครับบรรยากาศตอนเช้า ก่อน ช่วงอันนี้เป็นพายจอกา นี่พายบิ๊กทูนี่ พายบิ๊กทูที่ ควานหมายเคยไปถ่าย ควานสมหมายเคยไปถ่ายอยู่ที่โรงพยาบาลช้างใช่ไหม นี่ครับพายบิ๊กทู อายุเท่าไหร่แล้วครับ
19 กว่าแล้ว
19โอ้หนุ่ม นี่บิ๊กทู โอ้ใหญ่ใหญ่จริงบิ๊กจริง นี่แค่อายุแค่19ใหญ่ขนาดนี้แล้ว พ่อเขาอยู่ไหนพี่ลืมพอทราบไหม พ่อ ไม่รู้เลย อันนี้ซื้อมาเหรอครับหรือว่าเป็นช้าง
ซื้อมา
ซื้อมาตอนตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ซื้อมาตั้งแต่ขวบหนึ่ง
ขวบนึงอ๋อมาจากไหนครับไปดูถูก
ซื้อมาตอนนั้นก็อยู่ประมาณอยู่ น่าจะเป็นแถว แม่ฮ่องสอน
อ๋อหนุ่มเหนือ
หนุ่มเหนือ
หนุ่มเหนือมาอยู่อีสาน
มาอยู่อีสาน
แล้วก็มาอยู่ที่วัดสมาน ที่ว่าตอนนั้นท้องเสียกลับไปอยู่บ้าน
กลับไปอยู่ศาลาได้ไปอยู่บ้านศาลาได้2 อาทิตย์3 อาทิตย์นี่แหละ
อ๋อที่ว่าตกจะกลับมาท้องเสียหายแล้วแล้วจะกลับมาแล้วตกมัน
ตกมัน ที่เอาขึ้นรถไปฉีดยากับหมอโรงพยาบาลวันนั้นก็ตกมันอยู่เลย
อ๋อตกมันอยู่บนรถเลย
เอาออกจากโรงพยาบาลมาก็ตกมัน
อืม
ตกมันตั้งแต่ที่อยู่โรงพยาบาลแล้วแต่ว่าสามารถเอามาได้
อ๋อ อ๋อแต่ตกมันแบบแต่ควานขี่ได้
เข้าได้
เข้าได้อ๋อ ครับผมนี่พายบิ๊กทูนะครับเฮ้ย แม่หมูได้เคยบอกว่า เป็นเชือกแรกๆใช่ไหมครับที่มาอยู่ตอนตั้งแต่มาอยู่
เชือกแรกเลยครับ
เชือกแรกเลยนะครับ
เชือกแรกที่มาอยู่วัดสมานเชือกแรก
อ๋อที่แม่หมูเคยบอกว่าตอนนั้นไปท้องเสียไปอยู่โรงพยาบาลแล้วตกมัน เลยยังกลับมาไม่ได้ก็ ช่วงงานหลวงพ่อโสธรก็มีพ่อเสกพ่อพาหนุ่มเสกมาทำงานมาแทน มาอยู่แทน นี่มีเสียงมีอะไรไหมครับ มีเสียงมีอะไรไหมโชว์หน่อยได้ไหม
เสียงว่าเสียงธรรมดาเสียง
อ๋อ
ครับผมแล้วเสียงมาแล้ว ครับผมแล้ว
อ๋อ
ครับดังดัง ดังดังสวยสวยสวยครับสวย ดังแล้ว
นี่นะครับผม
แค่นี้เอง เสียงไม่ดัง
<laughs> ครับผมไปดูทางนู้น
ใครมาอยู่บ่แม่น
ครับ
เออมาหันแม่นบ่
เคยมาอยู่กับหนุ่มเสกไง
เออมา พ่อยายว่าเอ๊ะเคยเห็น
อ๋อ ยายทักทาย ตอนนี้เจ้าใบบุญก็ยังไม่เข้ามานะครับตอนนี้มีแม่ส่องล่านี่กับพ่อหน่อง อันนี้ แม่ขวัญเมืองใช่ไหม นี่ พี่อะไรครับ นี่นะครับช้าง นี่ เช้าบรรยากาศยามสายๆ9 โมงกว่าๆนี่ครับอยู่ นี่ นี่นะครับผม นี่ครับพายแก้วครับไอ้หนุ่มก้านยาวนี่ นี่ เอ้ย ช่องน้ำเพชรมาถ่ายเขา ถ่ายพี่นายเขาอยู่นู่น หนุ่มก้านยาว อายุ20 ปี
21ครับ
21 ปี
ฝากมาหาได้นะครับที่วัด
มาได้ที่วัดสมานนะครับผม นี่ ที่ไปแห่งานหลวงพ่อโสธรกับพ่อพายหนุ่มเสก ไปเดินขบวน แห่อยู่ที่วัดหลวงพ่อโสธร วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ ครับผมก็ เดี๋ยวพบกันใหม่ช่วงบ่ายๆนะครับ ผมลานบรรยากาศตอนเที่ยง ที่วัดสมานต่อจากคลิป ที่แล้ว อยู่กับแม่สองล่านะครับอยู่กับช่องน้องน้ำเพชร แม่สองล่านะครับ นี่ครับ วันนี้เอา หางพลายขวัญเมืองมาให้ควันหน่องทำแหวนนะครับ นี่
โอ้ย
โอ้ยชน
เรียบร้อยแล้ว
นะนี่นะครับหาง พลายขวัญเมืองนะครับที่ได้มาจากพี่เล็กนะครับ นี่นะ สองเส้นนะ
รวมหางไม่สองเลยเป็นสาม
อ๋อ นี่นะครับ
เพราะแต่มันไม่ถึงไง
ฮะ
แต่มันใส่ไม่ถึงหรอก
อ๋อ หางไม่สองนะครับวันนั้นควาน พอนัดเก็บได้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวรวมๆมาอยู่ในนี้นะครับ นี้บรรยากาศยาม ใกล้เที่ยง นะครับ ช่องพี่นะ เออ ชอบแย่งนะครับชอบแย่งไม่สองชอบแย่ง ชอบแย่งอาหาร ยื่นเลยครับยื่นให้เลยครับ ฟังเก็บก่อนเร็วยื่นเลยยื่นเลยยื่นเลย
ยื่นป้อนได้เลยครับผม
ยื่นป้อนได้เลยครับ
ไม่ต้องกลัวครับป้อนได้จับได้
เอาไปถึงนี่ แล้วเอาหัว
จับจะป้อนครับ
จับจับจับ
นี่อ่ะ จับจะเอาไหม จะป้อนไหม
จับเร็วเร็ว เออเอาเก็บ
กินไม่ได้
เดี๋ยวป้อนให้มากินน้ำคนละ20ลูกเร็ว
เก็บเร็ว เออ
นี่รางวัลน้องช้างกันใส่ด้วยครับ
นี่อาคาบางทองพายบิ๊กแล้วก็ พลายแก้วแล้วก็สาวสาวสาว นะครับ
นั่นน่ะเกี่ยวอยู่เลย
นะครับ คลิปวันนี้แล้วก็พอแค่นี้มาถ่ายปีคลิป นี่นะครับ อย่าลืมกด
แชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง
นอนมาก
ในช่อง
นะ
ช่อง ครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืม สวัสดีครับ น้อง ครับสวัสดีครับ